สวัสดีเช้าๆครับ ที่ลำพูน ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้วครับ มันไม่รู้จะทำอะไรครับ เพราะว่ามาจอดรอขึ้นลำไยที่ลำพูนเนี่ย วันนี้วันที่ 11ละ แต่เพิ่งจะเต็มตู้วันนี้นะครับ ก็อยู่คนเดียวที่นี่แหละ กระท่อมน้อยแหละ 11 วันพอดี คันนี้ อีกคันนึงก็เพิ่งมาถึงเมื่อวานนี่ครับ นอกนั้นผมก็อยู่คนเดียวผม โหช้ามาก นี่จะปิดท้ายตู้แล้ว โห11 วันเลยครับ <laughs> ในชุดนี้ชุดปิดท้ายตู้ครับเนี่ย มันปลายฤดูแล้วครับ ของมันน้อย ของน้อยแล้วก็ฝนตกบ่อยด้วย ของหายากเห็นว่าลงเขาว่างนั้นนะครับ นี่ก็กำลังทำการปิดท้ายตู้ ปิดท้ายตู้แล้ววันนี้ตรวจเกษตรก็ไม่แน่ใจว่าจะปล่อยหรือเปล่า ครับใช้ชีวิตอยู่นี่คนเดียวเลย <laughs> เกือบครึ่งเดือน ตู้นี้แล้วก็น่าคงจะปิดลงแล้วครับ ของจะไม่มีละ เดี๋ยวลำพูนหมด ชุดนี้ก็เดี๋ยวเราก็เดินทางไปนู่นแล้วครับลำไยก็จะมีอยู่ที่อำเภอสอยดาวจันทบุรีนะครับ เที่ยวนี้ใช้เวลานานมาก วันนี้วันที่11แล้วครับไม่รู้วันนี้จะปล่อยหรือเปล่า อยู่กลางป่าเลยครับเนี่ย นอนอยู่ <coughs> แต่ในป่าครับ <laughs> ไม่รู้จะทำคลิปอะไร <laughs> วันนี้เห็นว่าเต็มแล้วก็เลยทำคลิปไปคลิปหนึ่ง โอ้นานมากเลยครับไม่ได้ลงคลิป ถ้าโชคดีวันนี้ก็ เย็นๆหรือว่าคืนนี้ก็อาจจะปล่อยก็ได้ครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง สรุปครับวันนี้แจ้งมาละ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ว่าจะปล่อยวันนี้เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่มีเกษตรมาตรวจปล่อย เย็นนี้ครับนี่ก็เย็นละ น่าจะประมาณสักทุ่มหนึ่งเจ้าหน้าที่มา นี่ คนมาแทนเราคนนี้ กำลังทำครัวเล็กๆ นี่ ครัวข้างรถครับมีแค่นี้แหละ แค่นี้ก็อยู่ได้ ง่ายๆ วันนี้ฝากท้องอีกมื้อหนึ่ง เดี๋ยวเรามื้อเช้าเราไปกินที่เชียงของ <laughs> ดู กะเพราไก่ครับ ดูเขียงครับดูเขียง <laughs> โอ้ นี่2 รอบแล้วนะครับเนี่ย รอบก่อนกี่วันนะ รอบก่อน8แต่รอบนี้เห็นเขาบอกว่าปล่อยวันที่31ครับไม่นาน วันนี้29ละ ใจชื้นหน่อยครับแจ้งมาละ ก็มีแค่นี้นะครับก็อยู่ได้ละ ชั่วคราว มันอยู่ไกลตลาดครับ กลางป่าเลย เลยหาอะไรกินยากก็ต้องไปสำรองเสบียงมา เงียบครับเงียบ ลำไยก็น่าจะเข้ามานู่นแล้วครับประมาณ 2-3 ทุ่ม อันนี้เขตลำพูนครับ แต่ลำไยที่เขาไปรับมานี่รู้สึกว่า เขาบอกว่าไอ้นู่นครับอำเภอพร้าว ชัยปราการอะไรนี่แหละครับลำไย ละแวกลำพูนนี่น่าจะ ไม่ค่อยมีแล้วครับ รอเจ้าหน้าที่ครับ น่าจะมืดมืดสักหน่อยอ่ะเจ้าหน้าที่มา เจ้าหน้าที่มาแล้วครับ
มาเองนะ
ต รวจเสร็จแล้วก็เดินทาง
นึกว่ามนุษย์นึกว่ามนุษย์ป้า นุ่งชุดเนี่ยมนุษย์ป้า
ใช่ไหม
หัวงอกหน่อย ไม่ค่อยยิ้มแย้มแจ่มใสอะไร
ตรวจเสร็จก็เดินทางรอเจ้าหน้าที่ตรวจแป๊บ
แน่น ไอ้พวกนี้มันหนุ่มโสดทั้งนั้นเลยไม่ใช่
โสด
ไม่เห็นเมียมันออกวุ่นวายเลย
อันนี้ทั้งเกษตรทั้งตรวจสารนะผมว่าเนาะ เอาสองจุด
เมื่อวานมันตรวจไปแล้วไง
เจ้าหน้าที่เกษตร เมื่อก่อนนี่มีแต่ตรวจสารนี่เอ้ยเกษตรอย่างเดียวเนาะสารไม่มีเนาะ
อืมใช่
นี่มีสองอย่างเลย
ตรวจ2 วันด้วยไม่ใช่แค่วันเดียว
ใช่
ช้ากันใหญ่ มันคิดได้ไหมเนี่ย เขาห้ามไหม
ไม่ฮะ
นี่ไงนะเกษตร
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เกษตรก็ตรวจเสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็ปิดท้าย พ่นยาฆ่าเชื้อโควิดก็ปล่อยเดินทาง เรียบร้อยครับเรียบร้อย เจ้าหน้าที่ล็อกซีลแล้วครับ โอเคล็อกซีลเรียบร้อย หลังจาก ล็อกตู้ล็อกซีลเสร็จได้เอกสารก็ เก็บข้าวเก็บของครับออกเดินทางมาได้สักพักหนึ่ง มุ่งหน้าเชียงของครับ หลังจากนอนอยู่11วันกับ12คืนครับ <laughs> นอนอยู่กับที่ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไร ตอนนี้ก็ออกเดินทางมาแล้วครับ ตอนนี้ก็ออกเดินทางมาถึงไอ้สามแยกดอยตินะครับ สามแยกดอยตินี่ปกติส่วนมากเขาจะไปทางลำปางนะครับแต่เราไม่ไป เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปทางเชียงใหม่ วิ่งเส้นดอยสะเก็ดครับ ไปทะลุโน่นครับอำเภอแม่สวย เลยอำเภอแม่สวยไปก็โน่นครับ ไปโผล่ปากทาง ไฟแดงก่อนถึงวัดร่องขุ่นนะครับ เมื่อก่อนวิ่งยากครับเดี๋ยวนี้ ทางเขาทำเสร็จหมดละวิ่งง่ายหน่อย ใกล้กว่ากันเยอะครับ หลายสิบโล ถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่น่ามาครับ ไม่น่าไป ตอนนี้ผมว่าโอเคนะครับ ถนนเสร็จหมดละ เขาก็ตัดลงต่ำเยอะเลย เมื่อก่อนเคยไปทีหนึ่งลำไยเนี่ย รถผมขึ้นเขาเกียร์สองนะครับ คานขึ้น ทุกวันนี้ถนนเสร็จแล้ว ขึ้นเกียร์สี่ได้ครับเกียร์สี่ขึ้นไวสบายสบาย นี่ ลำปางเราไปเดี๋ยวเราจะไปทางเชียงใหม่ ออกซ้ายครับออกซ้าย โอ้ขึ้นของเที่ยวนี้นานมากๆ11 วัน 12 คืน นี่ก็หันหัวไปทางเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวไปแยกนู่นครับ แยกที่ว่าแยกหางดงครับ ม้วนไปทางดอยสะเก็ด ก็นู่นเลยทะลุเชียงรายเลยครับ โอเคครับ งั้นคลิปนี้แค่นี้เลยครับ เดี๋ยวเจอกันที่นู่นเลยครับ เชียงของ มานอนอยู่นี่สักนานเลยโอ เคครับสวัสดีครับ